สวัสดีค่ะพบกับพี่ปูปูน่ารักอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมเซเว่นตัวใหม่ ก็ไม่ถึงกับใหม่มากนะคะ แต่ว่ารสชาติใหม่ อันนี้ชิฟฟ่อนเค้กกล้วยหอม ชิฟฟ่อนเค้กกล้วยหอม layer ครีมช็อกโกแลต ชิฟฟ่อนเค้กกล้วยหอม layer ครีมช็อกโกแลต แหมเขาบอกว่าใหม่ต้องลองใหม่ต้องลอง เราต้องลองเราเห็นอะไรใหม่ๆเราต้องลองมันน่ากิน แล้วก็ เลอแปงบานาน่าเหมือนเดิม เค้กสอดไส้คัสตาร์ด เค้กสอดไส้คัสตาร์ด เรามาลองกันนี้ก่อนเลย คือชอบกินขนมอ่ะ อร่อยไม่อร่อยดูหุ่นนะดูหุ่นคนรีวิวนะ มันอร่อยมากอะกินเยอะ นี่หน้าตาน่ากินมากฟู
ขอกินมั่งเลย
อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เค้กสอดไส้คัสตาร์ด รสกล้วยผสมช็อกโกแลต คนที่ชอบกินพวกช็อกโกแลตอะไรพวกนี้มากต้องลอง ตะกี้นี่หมดไปแล้วนี่ คือหลักฐาน เทมมันนุ่มมาก12 บาทมันนุ่มมาก นุ่ม หอม
กะจะไม่ให้ใครกินเลยอะ
ไส้เยอะอ่ะไส้เยอะ ไส้เยอะมากนี่ปี
โอ้โห
ไส้เยอะแล้วก็แบบว่านี่เต็มลามแบบว่า แบบ คือ มีตลอดเลยอ่ะคือ ขนมบางที่จะเป็นแบบไส้ปิ๊ดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนิดเดียวแต่ข้างล่างตรงกลางไม่มีอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไส้เยอะมาก อร่อยอ่ะ เด็กแย่งกินอีกแล้วอ่ะ
คนดูอยากกินมั่งเอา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 
อ๋อเดี๋ยวป้าไปกินบาร์บีคิวนะ โอเคค่ะ พี่ปูยืนยันว่า อร่อย อร่อยมากจริงๆ แนะนำให้ไปซื้อมากินเลย จัดด้วย